วันนี้พบช่องน้องเมย์ Channel ค่ะวันนี้ก็จะมาทำละครสั้น F C เรื่องผีตัวใหม่ค่ะ เย่เย่เย่ไปดูกันเลย เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า เลิกงานแล้ว ไม่รู้ว่าลูกๆจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ฉันก็เป็นห่วงแทบแย่เลยห่วงมากที่สุด อ๋อ ลูก ใครอ่ะ นี่แม่เองลูก ทำไมแม่กลับบ้านเร็วจังเลยคะ เพราะว่า เอ่อ อะไรคะ ก็ เรื่องอย่าลบหลู่นะลูก จะมีผีตัวใหม่มาขอขอลายเสื้อสี เสื้อสีน้ำเงินแล้วก็กางเกงสีชมพูแต่เขาเปลี่ยนเป็นกางเกงสีเขียวแล้วก็เสื้อสีแดง ผมแบบไม่หวี นะ ลูกกินข้าวกับอะไร หนูกินไข่เจียวค่ะ ผมกินไข่ดาวครับ อ๋อจ้าลูกเดี๋ยว ถ้านั้นแม่ไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ ครับแม่ค่ะแม่ เฮ้ย ไปอาบน้ำดีกว่า วางกระเป๋าไว้ตรงนี้แล้วกัน ไปอาบน้ำอาบท่า เฮ้ย แปรงฟันสักหน่อยแล้วกัน วันนี้ไปหลอกคนดีกว่า ว่ามีคนอะไรเหยื่อคนแรกของฉัน จะเป็นเหยื่ออะไรนะ แอบไปที่หน้าต่างดีกว่า ฮะ เฮ้ยแปรงฟันดีกว่าเอ้ย ใครอะ ฮะ ผีหลอก ผีหลอก อย่าไปหลอกล้อนฉันนะ ออกไป ออกไปจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้ ข้ามีข้อแลกเปลี่ยนข้อแลกเปลี่ยนอะไรของแกฮะ ฉันจะอาบน้ำอาบท่า ฉันจะได้เข้านอนกับลูก ไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ เฮ้ย น่าโมโห มีคนมาหลอกล้อนฉันตอนกลางค่ำกลางคืน นี่ก็หกโมงกว่าแล้ว เฮ้ย น้ำเย็นน้ำเย็นจังเลย เฮ้ย อาบน้ำเสร็จแล้วไปเปลี่ยนชุดดีกว่า สงสัยผีตัวใหม่ หัวแบบที่ไม่หัวไม่ เหมือนหัวไม่ได้หวีอะไรเลย เฮ้ย นี่น้อง ว่าไงพี่ เราไปนอน กันดีไหม ไม่เอานะพี่เดี๋ยวเราขอเดี๋ยวน้องขออนุญาตให้แม่ไป เออหนูพู น้องพูดผิดค่ะ พอดี น้องอยากดูการ์ตูนพี่ก็อยากดูตลกเหมือนกันนะแม่จ๋าแม่จ๋า จ๋าลูก หนูอยากดูการ์ตูนค่ะแม่ผมก็อยากดูตลกครับโอ้ได้สิจ้าพรุ่งนี้วันเสาร์แม่ให้ดูได้เลยจ้ะ วันนี้ให้ดูนะจ๊ะ วันเสาร์วันอาทิตย์หยุด ดูได้แต่ถ้าเป็นวัน จันทร์ถึงวันศุกร์ แม่ให้ดูได้นะแต่ต้องเข้านอนนะเข้าใจไหมเข้าใจครับเข้าใจค่ะไปน้องเราดูการ์ตูนเถอะ เดี๋ยวพี่ดูตลกน้องดูการ์ตูนนะค่ะพี่ เดี๋ยวแม่นั่งเฝ้านะ ได้ค่ะแม่ จ้า เดี๋ยวแม่จะนั่งเฝ้านะว่าใครมัน โอ๊ย นอนซะแล้วเรา เป็นผู้หญิงต้องนั่งเรียบร้อยนะ ดูเลยลูกค่ะแม่จ้า ดูการ์ตูนดีกว่าเฮ้ยสสนุกจังเลยการ์ตูนสนุกไหมลูกสนุกค่ะ อารมณ์เสียไปหลอกทุกคนไม่สบายใจอุ้ยมีคน <coughs> ครบจัง มีคน ครบทุกคนเลย อุ้ยฉันพูดผิดตลก บ้าไปแล้วชัก อยู่กันครบเลย แม่ขาหนูง่วงนอนแล้วค่ะหนูจะนอนก็นอนเลยจ้า ร้อน ท่านนะ ลูกน้องเลย แต่แม่ครับผมยังไม่ง่วงเลยนั้น ปิดไฟแค่ดวงเดียวพอปิดไฟแค่ดวงเดียวพอไหมลูกพอครับแล้วก็ปิดผ้าม่านไปเลยอ่ะ ลูกก็นอนก็นอนเลยนะเดี๋ยว แม่จะนั่งเฝ้าพี่เขานะค่ะแม่ เออเออเออแม่ อะไรลูก หนูนั่งดีมาได้ไงไอ้บีว่าออกไป ทำไมเขาไม่พูดเลยคะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะเล่าอะไรให้ฟังนะ ผีตัวนี้นะมันเป็นใบ้แล้วก็ทำอะไรก็เพื่อนล้อไปหมดมันถึงได้ฆ่าตัวตาย ดูสินี่อย่ามาหลอกหลอน ลูกฉันนะออกไป คุณแม่ครับผมกลัวเออเถอะ ไม่มีเลือดในหน้าก็หล่อเหมือนกันนะ คุณคุณแม่ เออขอโทษลูก นี่ออกไปจากบ้านจริงเลยนี้เดี๋ยวมันไม่ใช่ที่บ้านของแกฉันไม่ถามอะไรแกเลย แค่บอกว่าทำตัวอะไรให้แกหรอกแค่นี้แกต้องไปหลอกมาหลอกลอยฉันถึงบ้านกันเหรอเราต้องพูดว่าอะไรเหรอคะแล้วถึงจะออกไปเราก็ต้องพูดว่าคุณลุงโคลีออกไปเลยนะครับลองพูดสิลูกคุณลุงโคลีออกไปเลยนะคะ ถ้าแกยังไม่ออกจากบ้านฉันเดี๋ยวฉันจะ ให้หมอผีมาปราบแกออกไปล่ะ เออฉันกลัวแล้วฉัน ฉันไม่อยากโดนหมอผีปอบนั่นก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ จะออกดีๆหรือฉันแค่ใช้ใช้กำลังคะ ไปก็ไป เออไปเลย ไป เฮ้ยหลอกคนไม่สนุกเลย นั่งพรุ่งนี้ก็ต้องไป มาหลอกเขาอีกดีกว่า เออแม่ค่ะหนูกลัวแล้วหนู นอนกัน ถ้านางนอนนะลูก ดีแต่หนูดีใจแล้วนะคะที่หายไปแล้ว ผีพวกนี้มาหลอกหลอน ลูกฉันได้ไงหลอนชะมัดเลย ถ้านั้นลูกไปนอนกับแม่นะ คืนนี้แม่จะกล่อมลูกให้น้องหลับฝันดีนะ แม่แม่ให้ค่ะ แม่พูดผิดจ้ะแม่จะไม่ให้ใครมาทำอันตรายลูกได้หรอกเพราะลูกอยู่กับแม่ปลอดภัยที่สุดจ้าครับค่ะ ไป เองกับบอล โอเคครับไปลูกไป ไปนอนเถอะ เดี๋ยว ลูกติดตามมานะเดี๋ยวแม่อุ้มน้องแล้วก็ แม่จูงมือลูกนะครับแม่ไปค่ะลูกรักของ นอนเลย ถ้านั้น เองนอนตรงที่นอนตรงนี้นะจ๊ะ ค่ะแม่ ผีพวกนี้มันหลอกหลอนลูกฉันได้ไง อัพสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องแมวด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้วถ้าใครอยากให้น้องแมวทำละครสร้างอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้ว